มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลพบุรีเมืองจมบาดาลน้ำท่วมเมืองจมบาดาลเลยค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 26 กันยายน 64 สถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ยังคงหนักนะคะ โดยในส่วนของตำบลนิคมสร้างตนเอง ประชาชนพนักงาน ต้องถอดรองเท้าเดินลุยน้ำที่ไหลหลากด้วยความระมัดระวัง ปริมาณน้ำนะคะ บนถนนสายวังม่วงลพบุรีมีน้ำท่วมขังอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 60 เซนติเมตรนะคะ รถเล็ก รถจักรยานยนต์ที่ลุยฝ่าคลื่นน้ำดับกลางถนนเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันเข็นรถเข้าข้างทางนะคะ มวลน้ำยังไหลหลากค่ะ และไหลเข้าท่วมวัดเขาแก้ว โรงพักแยกนิคมสร้างตนเอง ไหลผ่านถนนสายพหลโยธินที่จะมุ่งหน้าสระบุรี มีการจราจรคับคั่ง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกู้ภัย เร่งช่วยให้การจราจรคล่องตัว และแก้ไขปัญหารถดับกลางถนนได้ค่ะ ประชาชนที่มีบ้านติดริมถนนต่างเร่งนำกระสอบทรายมากั้นหน้าร้านนะคะ และเก็บของกันอย่างอลหม่านค่ะ ซึ่งคาดว่ามวลน้ำต่างๆ ยังคงไหลหลากมาอย่างต่อเนื่อง จากที่มีฝนตกลงมาหนักในเขตพื้นที่ตำบลโคกตูม ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดได้ขอกำลังจากหน่วยงานทหารตำรวจอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆ ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในการขนย้ายสิ่งของ เพื่อเตรียมรับมือกับมวลน้ำอีกระลอกค่ะ ทางนี้ปริมาณน้ำนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ยังไหลเข้าท่วมถนนในเขตเทศบาลอำเภอโคกสำโรง และกำลังจะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลโคกสำโรงนะคะ โดยให้ประชาชนในพื้นที่ช่วยกันติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ จากการประกาศทางราชการอย่างใกล้ชิด และให้ประชาชนระมัดระวังเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้า และเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงด่วนนะคะ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ